ข้าวก็ได้พี่น้อง เมื่อเอื้อนไปเปรียบมวยกันบัดดอนพิกุล ตำบลโคกองอำเภอสำโรงผู้ซอยสนองชัย ฝากว่าไข่มวยไปเปรียบกันเอายกสองครับ แดงวิทยายุทธนี่ชื่อใหม่ครับ ถ้าจำตั้งแต่ สมัยก่อนๆนี่ดูหน้าตาก็คงจำได้อยู่นะรุ่นเก่ารุ่นเก่าเรา สีเสื้อก็ยังเป็นวินอุบล น้ำเงินทีมงานเพชรแสงทองกังวานเล็ก เนี่ย ต้องบอกผู้สก <laughs> บอกระบุซื้อน้ำเด้อเสียโนมเด้ออย่าบ่กล้าไปได้คนบ่บอกนั่น แต่ละโซนแต่ละที่นี่ต้องบอกนะครับ อุ้ยพออตี้มา เนี่ย พอมวยเซียนมวยเดินสายดีหน่อยวันนี้ช่องเมฆของเราปลอดฝนค่ะ ขอบคุณพื้นที่ตรงนี้นะ ตลาดอบตเก่าช่องเม็กอุบล เพื่อเพื่อสถานที่ให้กับเสียบู้เจ๊พัชรีนะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดอาจารย์เพชรสอสกุลนนท์ผู้ประสานคู่มวย สอพิกุลทอง วัสดุก่อสร้างสอพิกุลทองวัสดุก่อสร้าง สนับสนุน ยกสอง คู่เอก มีส่วนที่คล้ายกันนะหุ่นทรงแล้วก็สีผมนะ เออ ทั้งเจ้าพัฒนาหรือว่ากังวานเล็ก อาจารย์บอยโนนคูณนี่
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณเข้าข้างในครับ
ไม่พลาดไม่พลาดอยู่แล้วส่วนช่องเมกอาจารย์บอยมาประจำ เออ
อ้าว เข้าไปหน้าบ้านข้างใน
ลูกพี่เขาก็ย่าเผือก อาจารย์บอยเอ้า
อ้าวทีมงานไล่คู่มวยนะครับ อย่าให้เพิ่มคู่มวยอีกนะครับ
ไล่อัปเดตมาเลยค่ะอาจารย์เพชร
อัปเดตมาเลยครับ
ไล่ไม่อัปเดตไม่เด้ออาจารย์เพชรเด้อคุณหมอเด้อโคศกยิงแล้วล่ะ
เดี๋ยว มัน เดี๋ยวมันจะสอดแจงอยู่นี่ได้เลย
โคศกยิงน้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้รับทราบ แต่ต่อจากคู่นี้จะเป็น เพชรมหากับอ๋อมแอม แล้วก็จะไปเพชรภูษากับกันไลทอง แล้วก็จะต่อที่ยอดขวัญกับเพชรกฤษดา
ครับผมตามนี้นะครับสามมวยยอดหญิงขึ้นมาเลยนะครับเตรียมความพร้อมไว้เลยต่อจากนั้นก็จะลำเลียงไว้อยู่นะครับอ่า
เออ
สามมวยหญิงนะครับเตรียมไว้เลยสามคู่
อ่า เก้าพฤศจิกาเด้อตอนรับหน้าหนาวผู้ใหญ่เตี้ยบอกหินลาดแสนต่ออย่าชนอย่าต่ำกันเด้อเปีย <laughs> บอกญาติเปียจัดข้ามหามแทงไว้เก้าพฤศจิกาเด้อห้ามชนผู้ใหญ่เตี้ยเด้อหินลาดแสนต่อสิล็อกเมื่อล็อกเว้นไว้ก่อนเลยว่าสั่นโอเคครับผู้ใหญ่เตี้ยหมวดนีทัพฟ้าแล้วก็ผู้ใหญ่เตี้ยนะครับ อ่าหมวดนีทัพฟ้าแล้วก็ผู้ใหญ่เตี้ยนะครับหินลาดแสนต่อ โอ้ท่านผู้กองมีเออผู้กองมีศรีสะเกษกับผู้ใหญ่เตี้ยบอกโอ้ครับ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 เก้าพฤศจิกา
บนเวทีนะครับเป็นคู่เอกนะครับหน้าที่ของวิทยายุทธวินอุบลกับก้องกังวานเล็กเพชรแสงทอง ต่อจากนั้นก็เตรียมความพร้อมไว้เลยครับเพชรมหากับออมแอม มวยหญิงมวยหญิงสามคู่
ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ยังเตะ ใกล้ใกล้ใกล้ เตะต่อย ใกล้ใกล้เออยังสวม สูงสูง ห้ามเลย สูงสูง สูงสูง เตะ สูงใกล้ๆแล้วเตะสูง
ยกสามครับ วิทยายุทธกังวานเล็กคู่เอกคู่น้ำ ยกสามครับ กิติศักดิ์ศรีแก้วบนเวทีกรรมการของเราหนึ่งในทีมงานชุดเพชรพนมรุ้งครับ โอ้ย ฝากในเด้อครูมวยพี่น้องเอามือเอื้อนนี่ คู่มวยเต็งรายการศึกดาวรุ่งอาซือยิม มือเอื้อนนี่ โรงเรียนปทุมวิทยาคมปากหวยวังนองบ่ต้องห่วงเรื่องฝ่าฝน สมใจจินภัทรมักโจบน ไปดู ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพรสิริเพชรทอง เพชรตาลสูงแบงแสนเพชรมงคลเสกสรร เพชรชัยวัฒน์กังวานเล็กเพชรดอนตูมเพชรเงิน เพชรชาบูรณสิทธิ์อ่า บิ๊กไฟสองพยัคฆ์เพชรใหม่เจอเพชรชัยยาสันติราชเจอกับ เอฟ สิบหก จะพลาดได้ยังไง เออ บอกเลยว่าคู่มวยได้เสียพวกนี้คุณภาพจริงๆศึกดาวรุ่งอาเซอร์ยิม สนับสนุนโดยหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดความตันออดวิบลและก็ครอบครัวสันติสุรินทร์ จัดโดยโปรโมเตอร์สมชัยชินภัทรบักโจ้อุบลครับตรงนี้ โรงเรียนปฐมวิทยาคมปากห้วยวังนองอุบล เรียนเชิญแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านให้กำลังใจบักโจ้และก็สมชัยนะครับทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดศึกดาวรุ่งกาสิยิม หญิงแพรวามืออื่นนี่ทีมงานยังจะไปหลายเนาะ ช่วงนี้คุณวัดพี่บนเนี่ยเบอร์ แล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามิถุนาค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดของตันออสพิบูลนี่ก็จัดเต็มเป็นนัดที่สอง ยี่สิบห้ามิถุนา อายกสี่ครับ วิทยายุทธ กลางวันเล็กคู่เอก หนักแรงเริ่มมาหนักแรงเริ่มมาคู่เอก
สี่แล้วยกสี่แล้วลูกเอกวิทยายุทธ
เอา ยกสี่ยกสี่วิทยายุทธ
อ่ะ ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลย ลูกหนักลูกแรงเริ่มมาแล้ว มวยคู่เอก เอา มุมแดงนี่สิรินธร น้ำเงินนี่ยโส อ่า เอา ยโสกับสิรินธร
แดง
อุบลอุบลสิรินนิสิรินธรเอาลูกน้ำเขื่อน
แดง แดงก็คือเจ้าถิ่นแล้วก็น้ำเงินผู้มาเยือน
ยโสธรยโสธรเมืองบั้งไฟ อ่า
ทีมงานเพชรสิรินธร สิรินธรลูกหลานเจ้าถิ่น โอ้วิทยายุทธกลางวันเล็ก
ของใครเป็นของใคร
ลุย
อุบลยโส อ่า
เอายกสี่แล้วครับคู่เอก
เอาอย่าตกอย่าตกเวทีครับทีมงาน ทีมงานทีมงานรบกวนครับรบกวนครับอย่าตกเวทีครับ โอ้ ความสะใจเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเวทีหมอลำทำมวยพังครับจะไปต่อไม่ได้ครับ รบกวนอย่าตกเวทีนะครับ เดี๋ยวเวทีพังครับเดี๋ยวเวทีพัง
เออเชิญ สี่ยกใหญ่ๆผ่านไป
อ้าวมวยคู่เอกโอ้โห
เหลืออีกหนึ่งยกเหลืออีกหนึ่งยกยังไม่สรุป
ยังไหนเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย อย่าตกเวทีแห้งหลายเวทีหมอลำทั้งมวยเพิ่นฝากมา เพิ่นสิแป้นพังการไปเรื่อยมาอีก เอาขอบคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านใจดีทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหน่อยครับเมื่อกี้เจ้าของสถานที่ เพียงฟ้ารีสอร์ทนะครับ
ขอบคุณท่านร้อยตำรวจเอกรักเกียรติพระพงษ์ด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านอนันตชัยพันชูผู้ใหญ่บ้านไพบูลย์กล้วยภักดี
เสียใหม่เฉินชัย
อ่า เสียนโอ๊ต ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีทุกท่าน
ว่าต้องบอกเลยว่าหญิงแพ้ว่าเชียร์ฟังใดเออ สุดนอนแต่บ่ได้นอนดอกหญิงเอ้ยเบิ่งแล้ว เออ
เอา บนเวทีครับคู่เอกครับ ยกสุดท้ายยกที่ห้าเอา เพชรเดิมพันจะเป็นของใคร มาเบิงมาเบิงมาเบิงเอา ศึกมวยมันมิตรภาพไทยลาว ผ่านด้านซ่องเม็ก จัดมาจัดมาสำหรับครูลุงลาวีนี่ครับ ไปบนเวที
สุดท้ายค่ะยกสุดท้ายครับ วิทยายุทธ กังวานเล็ก สิรินธรเจ้าถิ่นครับแดงครับวิทยายุทธ กำนันผู้มายาพี่น้องชาวยโสธร กังวานเล็กเพชรแสนทอง
ของจริงของจริงยกสุดท้าย
กองเชียร์ต้อง ด้านล่างค่ะกองเชียร์ต้องด้านล่างนะพี่น้องนะ ยังไงก็ถือว่าชื่นชมทั้งคู่ละคู่เอกอ่า เล็ก
ครับผมสิรินทร์
ทำได้ดีทั้งคู่ ยกที่ห้ายกสุดท้าย เข้าสู่ในยกสุดท้ายนะคะ คู่เอกคู่นำของ ศึกมวยมันวันมิตรภาพสถานด่านช่องเม็ก เจ้ากล้า แจกใจให้กันครับทั้งคู่ครับขอโทษขออภัยเกมกีฬาของลูกผู้ชาย วิทยายุทธวินอุบลนีแดงกลางวันเล็กเพชรแสงทองน้ำเงิน กรรมการของเรารวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูไปที่ วิทยายุทธวินอุบลหรือว่าเจ้าพัฒนานะคะ ให้กำลังใจค่ะกลางวันเล็กถือว่าทำดีที่สุดแล้วจ้า